สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับเกมใหม่ที่ช่วงนี้ก็กำลังติดอยู่นะคะ ก็คือ Lost in Blue โอ้ เสียงดังมาก ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะเป็นเล่นแนวนอนนะคะ ต่างจากเกมที่ผ่านมาที่เราเล่นกันแนวตั้ง เกมนี้นะคะเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆแล้ว นะคะ ก็เป็นเกมเนื้อเรื่องของมันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรานั่งเครื่องบินมาแล้วปรากฏว่าเครื่องบินตกลงไปที่เกาะค่ะ มาดูที่โลกกันก่อนนะคะ เครื่องบินของเราเนี่ยก็ตกลงไปที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเขตชายหาด เดี๋ยวเราจะไปให้ดู เราจะย้อนไปดูก่อน แล้วเราก็มาโผล่ที่ชายหาดนะคะ เราจะย้อนอดีตให้ดูกัน ซึ่งวันนี้อาจจะย้อนได้ไม่เยอะนะ เพราะมันต้องใช้พลังงานในการเดินทางไปมา นะคะ บริเวณที่เราจะมาค่ะ มันจะเป็นช่วงเนี้ย ช่วงแถวๆเนี้ยทำเครื่องหมายไว้แล้วเห็นวงกลมไหมคะ สีเขียวๆ อันนั้นคือบริเวณที่เราจะเกิดตอนแรก นะคะ เดี๋ยวจะเดินย้อนไปให้ดู ซึ่ง ตอนเราเกิดมาเนี่ย มันก็ ไม่มีอะไรเลย เขาก็จะเป็นเนื้อเรื่องว่า อุ๊ย เราลงมาปุ๊บเราก็เจอสัตว์กลายพันธุ์ เจอซอมบี้เนาะ ตอนนั้นเรายังไม่มีอะไรป้องกันเลยอย่างเงี้ย ก็จะได้เศษผ้าแต่เราไม่เก็บนะ ของเราเยอะมากพอแล้ว เก็บในมะพร้าวแทนละกัน จะตื่นมาพร้อมกับ ซากนะคะ เครื่องบิน เขาก็มีการสอนเล่นก่อนอยู่นะคะ อันนี้ไม่มีอะไร เพราะว่าเราเก็บไปหมดแล้วนะคะ เราจะตื่นมาพร้อมกับซากเครื่องบิน แล้วก็ให้เราเดินไปเรื่อยๆ นะคะ เอาอันนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินสำรวจของเรามาเรื่อยๆนะคะ จนเรามาพบกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเราไว้ แล้วคนคนนี้ก็บอกว่าคุณจะต้องสร้างแคมป์อยู่นะ สถานการณ์ตอนนี้บอกอะไรไม่ได้หรอก อย่างเงี้ย จนเรา เล่นเกมเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพบว่า จริงๆแล้วที่เนี่ยมันเหมือนเป็นศูนย์วิจัยอย่างหนึ่ง แล้วก็ มีการวิจัยนะคะ เกิดขึ้น ซึ่ง คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมวิจัยด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกเราว่า สัตว์กลายพันธุ์พวกนี้มันก็มาจากสิ่งเหล่านี้แหละ เกิดจากการวิจัยพวกนี้นะคะ เขาก็จะให้เราไปอยู่ในแคมป์ของเขา ซึ่งอันนี้คือแคมป์ของเขา นะคะ ที่มันเป็นบ้าน เล็กๆน่ารักจริงๆ คือมันมีรั้วนะ แต่ตอนนี้รั้วมันหายไปแล้วก็เป็นที่รกๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำ quest ต่อไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น quest เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไม่ให้พวกซอมบี้พวกนี้นะคะ มาบุกรุกเรานะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นให้เราเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็อันที่สองที่เราเปิดต่อมานะคะ คือป่า อันนี้นะคะ เราก็จะมีการต่อสู้ทำ quest วิ่งไปวิ่งมาอยู่เรื่อยๆนะคะ จนอันนี้คือเราทำ quest ผ่านไปหมดแล้วเนาะ ให้ดูเฉยๆว่าเราก็ทำ quest มาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีกล่องเห็นไหมคะ กล่องสีเหลือง กล่องสีเหลืองเนี่ยคือมี item อยู่ข้างใน ส่วนกล่องที่เป็นสีเทาคือกล่องที่เราเอา item ข้างในออกมาแล้ว ซึ่งมันจะมีกล่องบางกล่องนะคะ ที่สามารถเปิดแล้วเปิดอีกได้นะคะ บางกล่องก็เปิดได้ครั้งเดียว บางกล่องก็เปิดได้หลายๆครั้งนะคะ วันนี้เป็นกล่องที่เปิดได้หลายครั้งนะคะ ทุกวันก็จะมีการอัพใหม่นะคะ ก็จะเป็นมีน้ำยา potion นะคะ ไม้กระดานแล้วก็เชือก พอจะเก็บแต่ไม้กระดานเนาะ เพราะว่าอย่างอื่น แต่เพราะว่าเดี๋ยวคลังเราจะเต็มนะคะ มีปูด้วยปูเป็นสีขาว เพราะปูอ่อนมากเลย เราก็จะได้เนื้อปูด้วย เนี่ยเอาไว้ทำอาหารได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้องทดลอง Zero นะคะ จะเดินกันไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราเล่นน่ะ เราก็ไม่เดินหรอก แต่ว่าอันนี้เดินให้ดูเฉยๆ มันจะมีช่วงที่เราเดินได้กับช่วงที่เราเดินไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราขี้เกียจเราก็วาร์ปไปเลย แต่ว่าตอนแรกๆนะคะที่เราทำ quest อันนี้เป็นชั้นที่1เนาะ เรายังไม่สามารถลงชั้น B2 หรือ B3 ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้น B1 ก่อนนะคะ คลิกมาที่ B1 นะคะ แล้วก็ลงไปที่ห้องทดลอง อันนี้ก็จะเป็นห้องทดลองนะคะ ก็จะมีนักวิจัยอยู่ตรงนี้ เราสามารถแลก item กับเขาได้นะคะ ซึ่งวันนี้พลอยแลกไปละ 1 วันจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ห้องทดลอง Zero นะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ตัวอย่างบริสุทธิ์ number 0 แล้วก็ตัวอย่างติดเชื้อนะคะ เราก็จะได้เอาตัวอย่างมาแลกได้วันละครั้งเท่านั้นนะคะ อันนี้เขาก็จะพุ่งพรวดพราดออกมาเลย ซึ่งอาจจะทำให้เราตกใจได้ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว ซึ่งตัวอย่างทดลองทุกตัวไม่ได้ให้ยาทั้งหมดนะคะ บางตัวก็จะให้เป็นไอเทม อันนี้ก็จะให้เป็นเศษผ้า อันนี้ก็จะให้ตัวอย่างบริสุทธิ์มาเนาะ แล้วหลังจากตายสักพักหนึ่งนะคะ ก็ร่างเขาก็จะหายไปถ้าเราไม่เก็บของนะคะ เดินลำบากเชียว นี่ไม่เอาเนาะ เศษผ้า อันนี้ก็จะมีซ่อนตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ต้องผ่านรหัสนะคะ เดินมาตรงนี้ค่ะในแผนที่นะคะ จะเห็นว่ามีกุญแจอยู่นะคะ กดเข้าไปเขาก็จะบอกว่าเป็นรหัสนะคะ มีอะไรบ้าง 0878 นะคะ กดเข้า แล้วเราก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 0878 นะคะ ซึ่งเกมนี้มันมีข้อดีของมันบางส่วน แต่ถามว่ามันยังดีได้อีกไหม มันยังดีได้อีก เพราะว่า เราอยากได้แบบ Open World เกมที่เป็น Open World นะ ตอนนี้ก็จะเห็นแต่ว่ามีเฉพาะเกนชินเท่านั้นนะคะ ที่เป็น Open World จริงๆ แต่ว่ามันก็จะตัวละครก็จะน่ารักมุ้งมิ้งไปซะหน่อย แล้วก็ ในตัว quest ของเขาก็ค่อนข้างเยอะ แล้วการทำ quest บางอย่างก็ค่อนข้างยาก ด้วยนะคะ นี่พอเก็บบางอย่างพอ คือจริงๆเกมนี้สามารถทำเป็น Open World ได้นะ มันจะมีข้อเสียบางอย่าง อย่างเช่นในเรื่องของพลังงาน ซึ่งน่าจะเปลี่ยนเป็นความอดทนมากกว่าพลังงานนะคะ ก็คือเวลาเรากดแผนที่อะค่ะ กดเข้าไปที่แผนที่ แล้วก็จะเป็นรูปสายฟ้าที่อยู่ด้านข้างนะคะ อันนั้นนะคะ นั่นแหละพลังงาน ซึ่งถ้าเราอยากได้พลังงานไปเล่นต่อ เราก็จะต้องเสียเงินซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยก็คือ ถ้าจะให้มันเป็น Open World ตัวพลังงานตรงนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นความอดทนจะดีกว่า อันนี้คือกล่องที่เป็นสีเทานะคะอยู่ฝั่งนึงเราเปิดไปแล้ว นี่มีบอส บอสก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงๆนะคะ สู้กับบอส แล้วก็ เนื่องจากบอสค่อนข้างกระจอกเราก็เลยไม่หลบ คือถ้าบอสเก่งเราก็คงจะหลบนะ บอสตัวนี้ก็จะให้น้ำยา potion ขั้นสูงนะคะ แล้วก็จะให้ตัวอย่างติดเชื้อด้วย แล้วอันนี้ก็คือ ล้อรถนะคะ เราจะสามารถประกอบรถเองได้นะคะ ก็จะมีรถให้เรา1คันอยู่ในแคมป์ของเรา หลังจากเราทำ quest ไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะ ให้เรา สร้างแคมป์ขึ้นมาได้นะคะ เป็นแคมป์ของตัวเอง นะคะ เดี๋ยวนะ มีกล่องอันนี้ที่เรายังไม่ได้เปิด แต่เราขี้เกียจเข้าไปเปิดแล้วอะ เป็นห้องด้านบนนะ บางทีก็ขี้เกียจ ส่วนใหญ่พวกนี้ได้แต่ตัวอย่างบริสุทธิ์นะคะ ไม่ได้อย่างอื่น มีหอธนูด้วยนะคะ หอธนูก็ เดี๋ยวนะ เราโจมตีหอธนูก่อน แล้วหอธนูก็จะมักจะได้ตัวอย่างติดเชื้อ ในแมปนี้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ2อันนะคะ มีไม่เยอะเลย ก็คือที่หอธนูกับที่ตัวบอส นั่นเองนะคะ อ้าว เมื่อกี้กดก่อน เก็บ potion มาทำไม potion level ต่ำเนาะ เราไม่ใช้แล้ว เปิดประตูไว้นะคะ แล้วก็แลกนะคะ คือวันนี้พลอยแลกไปหมดทุกอย่างแล้ว ก็จะมีแค่ห้องทดลองซีโร่นะคะ ไอตัวอย่างติดเชื้ออย่างเดียวที่ยังไม่ได้แลก พลอยก็จะแลกให้ดู เนี่ยค่ะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายเรา แล้วอันนี้ก็เป็นของที่เราจะได้นะคะ ก็จะเปิดดูได้ว่าของที่เราจะได้เป็นอะไร ห้องทดลองอัลฟานะคะ ก็จะได้อันนี้ อันนี้ ซึ่งไอตัวไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกอย่างทั้งหมดนี้นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นการสุ่ม เขาจะจำกัดจำนวนชิ้นของเรา เราก็จะได้แบบสุ่มๆไปนะคะ เราก็เอามาห้องนี้ก่อน เปิดให้หมด อาวุธเราก็จะพังแล้วด้วยนะคะ กระเป๋าเราก็จะเต็มแล้ว ตอนแรกกระเป๋าเราจะน้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาวุธกันที่บ้านนะ มาแคมป์ผู้รอดชีวิตนะคะ หลังจากเราทำ quest ไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะมีแคมป์ผู้รอดชีวิตของตัวเองค่ะ แล้วก็สร้างอะไรต่างๆนานาอยู่ในแคมป์ของเราได้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปที่ลังอาวุธก่อน ลังอาวุธนะคะ เราเปลี่ยนอาวุธเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้ของเรา เอาอาวุธออกมาก่อน การใช้งานก็ใช้งานยากเหมือนกันนะคะ เวลาเราจะหยิบไอเทมเข้าหรือออกจากกระเป๋า ก็จะใช้วิธีการลาก ค่อนข้างยุ่งยากสักเล็กน้อย ไอเทมอัปเกรดนะคะ ก็ไว้ตรงนี้เลย อันนี้สำหรับของหายาก วันนี้เราไม่ได้ของหายากมาเลย ไม้นะคะ เราได้ไม้มาเยอะมาก เดี๋ยวเราไปที่ยากันก่อนนะคะ ยาก็เต็มแล้ว จนไม่รู้จะเต็มไปยังไงอีกแล้วนะคะ เราสามารถอัปเกรดได้นะคะ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้แค่ชิ้นเดียวนะคะ ต่อครั้งจะอัพอีกครั้งได้ก็ต่อเมื่อของเก่าอัพเสร็จแล้วนะ เราจะเอามารวมกันในนี้ก่อน เพราะมันเยอะเกินไป อันนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ลบทิ้งไปซะ แล้วก็อันนี้นะคะ เอาเป็นอาหาร ซึ่งก็เป็นคราวหน้าแล้วกันค่ะ ที่เราจะมาทำให้ดูกันว่าการอัพของต่างๆในบ้านเรามีอะไรมั่ง อย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆไปก่อนนะคะ เผื่อคนที่สนใจอยากจะรู้นะคะว่ามันใช้อะไรยังไง เผื่อหิว กินอาหารซะก่อนนะคะ ให้ดู ข้อเสียของเขาก็คือว่ามันไม่เป็น Open World ค่ะ แล้วก็การเก็บทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างจำกัดมากๆ ซึ่งเราก็เข้าใจค่ะว่าการที่ทรัพยากรเนี่ยจำกัด มันทำให้คนเนี่ยต้องซื้อหรือว่าต้องเติมเงินนะคะ มันก็จะมีความลำบากนิดนึง แล้วก็เราสามารถสถานีซื้อขายตัวนี้เราสามารถซื้อขายของได้นะคะ เราสามารถซื้อได้อย่างเดียวสิ ไม่ใช่ขายได้ เพราะตอนนี้เป็นสถานีเลเวล2แล้วนะคะ เราซื้อได้แต่ว่าเราขายไม่ได้ ถ้าเราจะขายเนี่ยเราต้องเข้าไปในเมืองก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นให้เป็นคราวหน้าละกัน ที่เราจะมาแนะนำในเมืองกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ใช้ผ้าพันแผลหน่อยเพราะว่าเราบาดเจ็บมา แล้วก็อุปกรณ์นะคะ สามารถซ่อมแซมได้ เดี๋ยววางไปวางมาก็งงเองว่าอะไรอยู่ตรงไหน ของเยอะมากค่ะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยจำกัดด้วย อย่างเช่นกล่องใหญ่แบบเนี้ย บางคนสงสัยว่าทำไมพลอยมากองรวมๆกัน จริงๆแล้วกล่องใหญ่อย่างเงี้ยคือวางได้เฉพาะพื้นเลเวล3 และพื้นเลเวล3ก็มีเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้น ซึ่งเขาให้มาตั้งแต่ต้นเกมอะค่ะ ตอนที่เรามีแคมป์อันเนี้ย ลักษณะของแคมป์มันจะมีพื้นเลเวล3เฉพาะช่วงนี้อย่างเดียว ก็เลยเป็นเหตุให้กล่องทุกอย่างมาอยู่รวมกันตรงนี้นะคะ เอาล่ะ เราจะกลับมาดูที่แผนที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ไปที่เขตชายหาดค่ะ เห็นไหมว่าเวลาเราเข้าห้องทดลองซีโร่แล้วอะค่ะ มันก็จะมีการนับถอยหลัง เวลานับถอยหลังอันนี้ก็คือเป็นเวลา reset นะคะ ซึ่งมีเฉพาะในห้องทดลองเท่านั้นนะคะ ที่จะ reset แบบนี้ให้ ในส่วนของป่าหรือหนองน้ำเนี่ย ก็จะ มีการ เติมไอเทมให้ในกล่องเฉพาะบางกล่องเท่านั้น นะคะ ไม่ได้ทุกกล่องเหมือนที่เมื่อกี้เราเข้าไปในป่า เราก็เห็นว่ามีการเติมไอเทม เมื่อกี้เราไปป่าแล้วนะคะ เราไป ชายหาดแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะไปหนองน้ำให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงแรกแรกๆในต้นเกมเราจะอยู่ได้เกาะนี้เพียงเกาะเดียวนะคะ แล้วเราก็จะทำ quest กันอยู่ภายในเกาะนี้ค่ะ เราก็เลย เวลาเรากดแผนที่อะค่ะ เขาก็จะบอกด้วยว่า มีสัตว์กลายพันธุ์อะไรนะคะ บอสคืออะไร แล้วก็มีไอเทมอะไรบ้างที่เราจะ drop ได้ในแผนที่นั้นนะคะ อันนี้พิเศษ หนูตัวนี้ จะบอกว่าเมื่อกี้เกือบไม่ทัน หนูเมื่อกี้ค่ะ หนูตัวเนี้ย มันจะชอบโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน มันเหมือนเป็น monster พิเศษ เป็นตัวตุ่น เขาก็จะมีการประกาศ เดี๋ยวพอตุ่นโผล่ที่ไหน เขาก็จะมีประกาศขึ้นที่หน้าจอนะคะ ตัวตุ่นพวกนี้ค่ะ ถ้าเขาวิ่งวิ่งไปมันจะมีไอเทมตกลงมา ซึ่งไอเทมพวกนี้เป็นไอเทมหายาก นะคะ การปรากฏบนแผนที่ก็จะมาไวๆๆนี่ไง เห็นไหม บอกแล้วหนูปรากฏที่หนองน้ำ นี่นี่หนูอีกตัวหนึ่ง ชุบชุบแล้วเขาก็จะหนี เราก็ต้องสังหารเขาซะ เราก็จะได้เศษผ้าจากเขา แต่ว่าอันนี้ค่ะ มันจะเป็นของหายากนะ ที่เราจะได้ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ จริงๆมันต้องขึ้นนี่ มันไม่ขึ้นนะ เก็บได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้ มาอยู่ๆเก็บไม่ได้ ไอเทมพวกนี้ค่ะ เป็นของหายาก เรซิน เนี่ย มันก็จะได้จากหนู ส่วนการได้จากไอเทมจากตัวอื่นนะก็จะเป็นการสุ่ม แต่ที่แน่ๆคือถ้าเราตีหนูมันจะตกแน่นอน 100% แล้วหนูเนี่ยก็มักจะปรากฏสุ่มในแผนที่ด้วยนะ จะปรากฏสุ่มในแผนที่ เมื่อกี้เราเจอปูไปแล้วนะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมี quest ให้เราเดินไปเดินมาหลายรอบมากกว่าเราจะทำผ่านได้ อันนี้พอเปิดคร่าวๆให้ดูเฉยๆ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วแหละ แล้วก็มี monster เป็นจระเข้ด้วยนะ อันนี้คือจระเข้ที่ตายแล้ว เราก็จะได้เนื้อมาทำอาหารด้วย ได้เนื้อได้หนังแล้วก็ได้ไข่ ส่วนไข่ก็เป็นไอเทมหายากก็คือไม่ได้ทุกตัวนะคะ ของเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเก็บแล้วคนอื่นเก็บไม่ได้นะ เราเก็บคนอื่นก็เก็บได้นะ ต่างคนต่างเก็บนะคะ ไม่มีการแย่งทรัพยากรกัน อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ คือมันไม่แย่งทรัพยากรกันนั่นเอง ถ้าเราเก็บของเราไปแล้วนะคะ อย่างเช่น อันนี้ปึ๊บ เราเก็บไปแล้วของเราจะมองไม่เห็น แต่ผู้เล่นคนอื่นเนี่ย เวลาเขาดูในหน้าจอของเขาว่าเขาก็ยังเห็นอยู่นะคะ จนกว่าเขาจะเก็บของเขาไปนะคะ ภาพก็สวยสมจริงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาที่ชายหาด ในการออกจากชายหาดเนี่ยนะคะ เข้าสู่เขตอื่นนะคะ ในช่วงแรกของเกมเลย ช่วงที่เรากำลังทำ quest กันอยู่เนี่ยค่ะ ช่วงแรกๆเลยเนี่ย ตอนนั้นนะคะ มันจะมี quest อันนึงคือให้เราอะเข้าไปหาไอเทมในตัวศูนย์วิจัยนะคะ พอเราได้ไอเทมในศูนย์วิจัยแล้วเนี่ย เราก็เอาไอเทมชนิดนั้นนะคะ มาซ่อมเรือนะคะ แบบนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะคะ ที่เรายังเก็บของได้อยู่เหมือนเดิม ส่วนใหญ่ก็เป็นของดีด้วย แล้วก็จะมีการตกปลานะคะ ก็เลเวลสักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ กว่าจะตกปลาได้ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรายังตกปลาไม่ได้ มันจำกัดด้วยกันด้วยไอเทมเนาะ เนี่ยมีกล่องนึง เนื้อเต่าสามารถเก็บไปทำอาหารได้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บเนื้อเต่า ไอ้เนื้อตะภาพสิ เก็บเนื้อตะภาพให้ดู ไม่อยากได้มะพร้าวเลย อ่ะ มีตกปลาได้แต่อย่างที่บอกว่าช่วงแรกเรายังตกปลาไม่ได้ เรา อันนี้เราก็ออกมานะคะ ไปที่ประตูค่ะ สีเขียวๆแบบนี้ มันจะบอกว่าเดินทางไปมหาสมุทร เดี๋ยววันนี้เราจะจบกันที่เราออกจากมหาสมุทรให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะในมหาสมุทรนะคะ พอกดไปที่แผนที่ปุ๊บ มันจะมีเกาะอยู่3เกาะนะคะ ก็จะมีเขตน้ำลึกกับเขตน้ำตื้น ส่วนของที่อยู่ในเกาะนะคะ ก็เหมือนกับชายหาดอะ ของมันจะไม่เยอะ ไม่ต่างจากชายหาด เพราะฉะนั้นพอจะไม่ขึ้นเกาะให้ดูนะคะ พอจะเข้าน่านน้ำลึก เพราะว่ามันมีปลาฉลามค่ะ ปลาฉลามที่ติดเชื้อนะคะ อาศัยอยู่ในน่านน้ำลึกนี่ตัวแรกที่เราเจอแล้ว แล้วก็รอเขาลอยเท้งเต้งขึ้นมานะคะ แล้วก็เก็บ เราก็จะได้ปลาดิบ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะได้ปลาดิบอย่างเดียวเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ สามารถตกปลาได้ ปลาที่ตกได้ก็มักจะเป็นปลาดุกนะคะ แต่เราต้องไปตกในเกาะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราฆ่าฉลามอีกสักตัวให้ดู ไอเทมก็จะไม่ใช่ไอเทมที่ดีนักเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นไอเทมแบบช่วงแรกๆ ธรรมดามีไม้ มีก้อนหิน มีหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเป็นเมืองแห่งการรอดพ้นนะคะ เมืองนี้ก็จะอยู่รวมกันหลายคนละ เดี๋ยวเราให้ดู เราจะมาปรากฏตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราออกมาจากมหาสมุทร เราจะมาเกิดที่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าจะไปมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่ง เราก็เดินเหยียบพื้นเขียวๆนะคะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ผู้เล่นสามารถฆ่ากันเองได้ ทางที่ดีก็คือให้ทำ quest ไปแล้วก็เข้าเมืองไปดีกว่านะคะ ในเมืองนะคะก็จะมี NPC ก็จะอยู่ตามวงกลมสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็น NPC ไม่ว่าจะเป็นขายอาวุธ ขายอุปกรณ์ ร้านค้านะคะ ขายปืน ส่วน รูปบ้านรูปอาคารสีน้ำเงินเข้มๆนั่นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของแคมป์ แคมป์หรือที่เราเรียกว่า clan หรือเรียกที่ว่าเรียกว่ากิลด์ก็เรียกได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของป้ายรับ quest นะคะ กระดาน quest วันนี้ พลอยละรับ quest ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเราทัวร์ พื้นที่ขั้นแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ สรุปให้เพื่อนๆฟังว่าเกมนี้ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงที่ว่า เราเหมือนกับ กึ่งกึ่ง survival คือเราออกไปผจญภัย มีการ craft ของเก็บของมาสร้างบ้าน แต่ในส่วนของข้อเสีย คือว่ามันไม่ได้เป็น Open World แบบเต็ม 100% การเดินทางไปยังที่ต่างๆมันเชื่อมต่อกันก็จริงอยู่ แต่ว่า ในส่วนของทรัพยากรอะไรเงี้ย มันไม่ได้ 100% ให้เรา แล้วก็ในส่วนของพลังงานด้วย ซึ่งก็เข้าใจว่าในรูปแบบของเกมอะค่ะ เขาจำเป็นที่เขาจะต้องค้าขายอะ เขาก็จะต้องมีของให้เราซื้อถ้าเราอยากได้เพิ่ม นะคะ ดูแพ็กเกจของเขาแล้วกัน อยากได้คู่หู เรามีคู่หูให้ด้วยนะ เอาไว้เป็นคราวหน้าละกันที่เราจะอธิบายเรื่องนี้ ซึ่งทุกอย่างมันก็เสียเงินแล้วมันก็เสียราคาที่แพงมากด้วย แล้วก็เป็นคราวหน้านะคะ ก็จะมาอธิบายในส่วนต่างๆของตัวเกม ให้ดูกัน